โอเคนะคะ Got it เรื่องที่เราจะเรียนวันนี้นะคะ วันนี้ขึ้นเรื่องใหม่เนาะ ก็คือการจับใจความจากนิทานนะคะ การจับใจความจากนิทาน ครั้งที่หนึ่งนะคะ ครั้งที่หนึ่งเรียนสองครั้งด้วยกันเนาะเรื่องนี้อ่ะ มาดูเนื้อหาของเรากันเลยนะคะ นะคะ อันนี้มันก็จะไปสัมพันธ์กับที่เราเคยเรียนมาเนาะ ก็คือใครทำอะไรที่ไหนทำกับใครเมื่อไหร่นะคะ อันนี้ค่ะ ไอ้คำถามพวกนี้ค่ะ จะต้อง อันนี้ก็ต้องติดตัวเราไปตลอดเนาะ สมมุติว่าเราต้องการสรุปอะไรก็ตามเนาะ มันมีบทความมาเยอะๆนะคะ หนึ่งหน้ากระดาษเนี่ย แล้วครูต้องการให้นักเรียนสรุปออกมาให้ได้แค่สามบรรทัดอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องเอาคำถามนี้มาใช้นะคะ สรุปออกมาว่าในเรื่องมีใครนะคะ เขาทำอะไรและทำที่ไหนกับใครเนาะ มาเจอกันทำไมและทำอะไรที่ไหนนะคะ อันนี้ก็คือลักษณะของการสรุปใจความสำคัญนั่นเองเนาะ เหมือนจะเคยเรียนมาแล้วนะคะ ในเรื่องนี้แต่ว่ามันต้องย้ำบ่อยๆหน่อยนะคะ เรื่องนี้เนาะ อ่ะเราลองมาดูนะคะ นิทานเรื่องนกกระสากับ เจ้าอะไรเอ่ย นกกระสาเจ้าเล่ห์ใช่ไหมคะ นกกระสาเจ้าเล่ห์ เคยอ่านไหมคะเรื่องนี้ เรื่องนี้เคยอ่านไหม ยังไม่เคย
เคย
ไม่
เคยเหรอ
ไม่เคยครับ
นี่ไงแต่งด้วยค่ะสถาพรรักชาตินะคะ
ไม่เคย
วันนี้วาด
ไม่เคยค่ะ
นิทานเรื่องนกกระสาเจ้าเล่ห์ อันนี้วาดรูปเองแต่งเรื่องเองด้วยดูนะคะ นี่มาแล้วนะคะ ป่าแห่งหนึ่งนะคะ ซึ่งมีความอุดมสมบูรณ์มากนะคะ มีสระน้ำใสไหลเย็น อุดมไปด้วยกุ้งหอยปูปลามากมายหลายชนิดอาศัยอยู่นะคะ โอ้วาดรูปวาดรูปสวยมากเลยนะคะเนี่ย เมื่อถึงฤดูแล้งนะคะ น้ำในสระก็จะแห้งนะคะ ต้นไม้ใบหญ้าก็ เหี่ยวเฉา เหล่ากุ้งหอยปูปลาก็ไม่มีที่อยู่อาศัย เนื่องจากน้ำแห้งขอดนะคะ อันนี้เขาก็วาดเป็นดินแบบแตกๆเนาะ แห้งขอด จากนั้นเกิดอะไรขึ้นนะคะ ในป่าแห่งนั้นมีนกกระสานะคะ มีนกกระสาแก่ตัวหนึ่งอาศัยอยู่นะคะ มันได้ไปเจอกับสระน้ำที่กำลังแห้งขอด อันนี้คือนกกระสา เคยเห็นไหมที่คอมันยาวๆ ปากแหลมๆนะคะ นกกระสาเนาะ
เคยค่ะ
นกกระสาตัวนั้นมีความคิดว่าทำอย่างไรดี เราจึงจะได้กินปลาในสระที่กำลังจะแห้งนี้เป็นอาหารนะคะ มันจึงเดินเข้าไปพูดกับฝูงปลาทั้งหลายว่า นี่พวกปลาทั้งหลาย พวกเจ้าอยากไปอยู่ในสระที่มีน้ำใสไหลเย็นหรือไม่ ปลาตอบว่า เราก็อยากจะไปอยู่นะ แต่ไม่รู้จะไปอย่างไร นกกระสาตอบว่า เราจะพาพวกท่านไปเอง แล้วก็พาไปดูสระน้ำที่ว่านี้ก่อนนะคะ คิดว่าคิดว่านกกระสาเนี่ยจะพาปลาไปยังไง
ไปกินค่ะ
พาไปกินใช่ไหม ดูนะอ่ะนี่ไง และปลาตัวหนึ่งที่ไปกับนกกระสาถึงกับดีใจและพูดว่า โอ้โห น่าอยู่มากเลย มีน้ำใส มีบัวที่สวยๆด้วย พอดูเสร็จแล้ว เจ้านกกระสาก็พาปลากลับไปยังที่เดิมนะคะ ปลาตัวนั้นเห็นก็หลงกลเจ้านกกระสา แล้วก็มาพูดให้เพื่อนๆฟังว่า นี่พวกเราสระที่นกกระสาพาเราไปดู น่าอยู่มากเลยนะ มีน้ำใสสีครามนะคะ มีอาหารมาก โดยหารู้ไหมว่านกกระสามันเป็นไงคะเหมือนที่พลอยขวัญบอกเมื่อกี้ อ่า มันกำลังหลอกอยู่ใช่ไหมคะ
เอาไปกินค่ะ
วันต่อมานะคะ หลังจากนั้นนกกระสาแก่ตัวนั้น ก็มารับฝูงปลาทีละตัว โดยหลอกว่าจะพาไปส่งที่สระน้ำใหญ่นะคะ แทนที่นกกระสาแก่ตัวนั้นจะปล่อยปลาลงไปในสระใหญ่กลับพูดว่า นี่พวกปลาโง่นะคะ ใครจะไปเป็นทาสพวกเจ้า และพวกเจ้าทั้งหมดคืออาหารของข้า ว่าแล้วนกกระสาก็กินปลาทีละตัวทีละตัวจนหมดสระนะคะ โอ้ เจ้าเล่ห์มากเลยนะคะอ่ะ นกกระสากลับมาที่เดิม มันเหลือบไปเห็นปูตัวหนึ่งอยู่ในสระ มันจึงเอ่ยปากชวนว่า นี่เจ้าปู เจ้าอยากไปอยู่ในสระน้ำใหญ่กับเพื่อนพวกของเจ้าไหม ปูตอบอยากไป แต่ก็ไม่รู้จะไปอย่างไรนะคะ นกกระสาตอบว่าเราจะพาเจ้าไปเอง ปูใช้ก้ามของมันเกี่ยวคอนกกระสาไว้ แล้วนกกระสาก็พาปูไปยังจุดหมาย และก็พาไปยังต้นไม้ ปูเห็นเช่นนั้นก็ถามว่า นี่เจ้านกกระสา ทำไมเจ้าไม่ไปส่งข้าที่สระน้ำ จับมาที่ต้นไม้ทำไม นกกระสาตอบว่า ใครเป็นทาสรับใช้เจ้า เจ้ามองลงไปข้างล่างสิ นั่นไงกองกระดูกของเพื่อนเจ้า และแล้วก็เป็นตัวสุดท้ายที่จะต้องตาย ฝ่ายเจ้าปูตอบว่า เจ้านั่นแหละที่ต้องตาย คอของเจ้าอยู่ในกามของข้า พาข้าลงไปข้างล่างเดี๋ยวนี้ ถ้าเจ้าไม่อยากตาย นกกระสาตกใจจึงรีบพาปูลงไปด้านล่างโดยเร็ว เพราะมันคีมมันคีบคออยู่เนาะ ปูคิดว่าถ้าปล่อยนกกระสาไป ก็จะไปทำร้ายผู้อื่นอีก ปูจึงหนีบคอนกกระสาทันที เจ้านกกระสาหายใจไม่ออกและตายในที่สุดนะคะ อันนี้คือเรื่องนกกระสาเจ้าเล่ห์นะคะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าไว้ใจศัตรู เพราะเขาไม่มีวันที่จะคิดดีกับเรานะคะ ต้องพิจารณาให้ดีก่อนที่จะเชื่อคนอื่นนะคะ อันนี้คือข้อคิดของเรื่องนี้เนาะ จากนั้นมาเข้าสู่การจับใจความสำคัญ เรื่องเมื่อกี้เห็นไหม มันยาวมากเลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการสรุปให้มันสั้นนะคะ และเข้าใจเรื่องทั้งหมดเราจะทำยังไงนะคะ การสรุปก็คือการหาใจความสำคัญนั่นเองเนาะนี่นะคะ ใจความสำคัญของเรื่องนะคะ นะคะ ข้อความที่มีสาระครอบคลุมเห็นไหมคะ ถึงแม้ว่าจะย่อลงมาปุ๊บเนี่ย แต่ว่ามันก็เข้าใจเรื่องทั้งหมดที่เราอ่านมาเมื่อกี้อยู่ดีนั่นเองเนาะ เราเรียกว่าการสรุปใจความสำคัญนะคะ โดยจะแบ่งออกเป็นสองประเภทนะคะ ใจความสำคัญ อย่างแรกก็คือที่เขาเขียนไว้อย่างชัดเจนเนาะ เช่น อยู่ต้นย่อหน้าตอนท้ายนะคะ หรืออยู่ทั้งตอนต้นและตอนท้ายก็ได้นะคะ นี่เห็นไหมคะที่ขีดเส้น อันนี้คือตอนต้นใช่ไหมคะ อยู่ต้นเรื่องเลยนะคะ อยู่ต้นเรื่องเลยเนาะ ก็พูดถึงอะไรเอ่ย บันเทิงและการกีฬาใช่ไหมคะ ไม้ไผ่มีส่วนสำคัญร่วมอยู่ด้วยนะคะ อันนี้ด้านหลังนี่เขาก็เพียงแค่เป็นการยกตัวอย่างใช่ไหมคะ ก็ถือว่าเป็นส่วนขยายเนาะ ไม่ใช่ใจความสำคัญ เพราะฉะนั้นก็หยิบยกมาแค่ ต้นประโยคแบบนี้นะคะ อันนี้คือการสรุปนะคะ อืมและบางส่วนก็จะอยู่ตรงกลางเรื่องเห็นไหมคะ เราก็ต้องมาหาเนาะ ป่าจึงอุดมไปด้วยสิ่งอันเป็นประโยชน์ต่อมนุษย์อย่างมากมายเห็นไหมคะ อันนี้คือสรุป อันนี้คือมันอยู่กลางเรื่องนะคะ มันจะอยู่ได้หลายประเภทนะ อยู่ต้นประโยคก็ได้ อยู่กลางประโยคก็ได้นะคะ หรืออยู่ทั้งต้นและปลายแบบนี้ค่ะ อันนี้เขาพูดถึงการอ่านหนังสือเห็นไหมคะ มีความจำเป็นสำหรับคนทุกคน นี่นะคะ อันนี้เขาก็แค่ขยายเพิ่มเติมเนาะว่า สำหรับนักเรียนเป็นยังไง สำหรับผู้ใหญ่เป็นยังไงใช่ไหมคะ แต่เนี่ยสรุปเรื่องก็คือมันสำคัญสำหรับทุกคนนั่นเองนะคะ อันนี้ก็สรุปตอนท้ายอีกนะคะ ก็คือพูดถึงนักเรียนนะคะ ถ้าต้องการรอบรู้เนี่ยก็ต้องเป็นนักอ่านอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็คือสรุปต้นและปลายนะคะ ต่อมาอันนี้นะคะ การตั้งคำถาม อันนี้เราเจอบ่อยนะคะ สรุปโดยการตั้งคำถามใช่ไหมคะ ใครทำอะไรที่ไหนอย่างไร อันนี้คือเป็นการที่ง่ายที่สุดเนาะ ถ้าสมมุติเราจะต้องทำนะคะ ก็เริ่มจากการอ่าน อ่านให้หมดก่อนใช่ไหมคะ แล้วก็ค่อยมาดูรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะคะ จากนั้นก็ตั้งคำถามแต่ละย่อหน้านะคะ ว่ามีใครเขาทำอะไรกันบ้างเนาะ ผลเป็นยังไง แล้วก็มาเรียบเรียงกันนะคะ อันนี้ ย่อๆแบบเร็วๆเลยนะคะ เพราะว่าเนื้อหามันเยอะเนาะอ่ะสมมุตินิทานเรื่องนี้ค่ะผึ้งกับนกพิราบเห็นไหมคะ เยอะนะอ่ะลอง ขั้นตอนแรกเขาให้เราอ่านก่อนใช่ไหมคะ อ่านแบบละเอียดก่อนเนาะอ่ะครั้งหนึ่งผึ้งตัวหนึ่งหล่นลงไปในน้ำนะคะ และอะไรอีก และคงจะจมน้ำตายเป็นแน่นะคะ ถ้านกพิราบตัวหนึ่งมองไม่เห็นเสียก่อน นกพิราบคาบใบไม้ยื่นให้ผึ้งไต่ขึ้นมาได้ วันต่อมาขณะที่นกพิราบกำลังเกาะอยู่บนกิ่งไม้ นายพรานคนหนึ่งเข้ามาในป่า และเอาปืนจ้องจะยิง แต่ผึ้งเห็นเสียก่อนจึงบินไปต่อยมือของนายพราน ทำให้มือของนายพรานสั่น กระสุนห่างเป้าไปมาก นกพิราบไม่เป็นอันตรายนะคะ จบ อันนี้คือเรื่องทั้งหมดนะคะ อ่ะ เราสามารถทำให้มันสั้นได้กว่านี้นะคะ จากสองหน้าเนี่ยนะ สามารถทำให้สั้นได้กว่านี้ยังไง มาดูโดยการตั้งคำถามนะคะ คำถามก็คือตัวละครในย่อหน้ามีใครบ้างนะคะ ก็คือมีผึ้งกับนกพิราบใช่ไหมคะ แล้วเขาทำอะไรนะคะ ก็คือผึ้งมันหล่นน้ำเนาะ นกพิราบเห็นก็เลยคาบใบไม้ไปให้นะคะ ผลจากการกระทำนี้ส่งผลให้ผึ้งน่ะไต่ขึ้นมาได้ อันนี้คือย่อหน้าที่หนึ่งหน้าแรกนะคะ หน้าที่สองนะคะอ่ะเราก็เอามาเรียงเป็นประโยคได้อย่างนี้เห็นไหมคะ นกพิราบเห็นผึ้งหล่นน้ำจึงคาบใบไม้ยื่นให้ผึ้งไต่ขึ้นมาได้ อันนี้คือได้ใจความสำคัญแล้วใช่ไหมคะ อ่ะมาย่อหน้าที่สองนะคะ ก็มีนกพิราบมีนายพรานเนาะโผล่ขึ้นมานะคะ เขาทำอะไรก็คือนายพรานมันจะยิงนกพิราบใช่ไหมคะผึ้งเห็นก็เลยไปต่อยมือนะคะทำให้นกพิราบเนี่ยไม่เป็นอันตรายนะคะ จากนั้นเราก็เอาเนี่ยค่ะ เอาคำถาม คำตอบเหล่านี้นะคะ มาสร้างเป็นประโยคเหมือนเมื่อกี้นะคะ นี่ได้ออกมาแบบนี้เนาะ ผึ้งเห็นนายพรานจะยิงนกพิราบ จึงบินไปต่อยมือนายพราน นกพิราบไม่เป็นอันตราย เห็นไหมคะ อย่างนี้เลย สั้นๆนะคะ นี่พอมาสรุปเป็นใจความสำคัญเห็นไหมคะ ก็เหลือแค่นี้เองเนาะ เอาสิ่งมาสรุปภาษาใหม่ของตัวเองได้ยังไง นี่ จากสองหน้าเมื่อกี้เหลือหน้าเดียวเห็นไหมคะ อืม นกพิราบเห็นผึ้งหล่นน้ำจึงคาบใบไม้ให้ผึ้งไต่นะคะ ต่อมาผึ้งเห็นนายพรานจะยิงนกพิราบ ก็บินไปต่อยมือนายพราน นกพิราบก็ไม่เป็นอันตรายเห็นไหมคะ จบ แต่ว่ามันก็ยังคง ความเดิมอยู่ใช่ไหมคะ อันนี้เราเรียกว่าการสรุปใจความเนาะ ทำให้สั้นลงแต่ว่า ยังเป็นเรื่องเดิมอยู่นะคะ ต่อไปนะคะ เรามาตอบคำถามจากใบงานนะคะ วันนี้ใช้ใบงานนะคะ ใบงานจะหมดแล้วนะคะ วันนี้เดี๋ยว อันใหม่เดี๋ยวจะส่งให้เนาะ เด็กๆต้องปริ้นเองนะคะ สะดวกไหมเอ่ย ถ้าต้องปริ้นเองอะ ใครแบบ ไม่สะดวกปริ้นเองมีไหม
ผมครับ ผมไม่มีน้ำหมึกปริ้นแล้ว
นี่ค่ะ
อ่าเพราะว่า
ผมไม่มีน้ำหมึกแล้ว
ขา ครูปิ้นให้ไม่ได้
โอเคครับ
ดูต่อ งานของเราวันนี้นะคะ ที่หน้า หนึ่ง สี่ ห้า มีห้าแผ่นแต่ว่าเป็นแค่การตอบคำถามเฉยๆนะคะตอบคำถาม จากการอ่านจับใจความ อ่ะมาดูอันแรกนะคะอันนี้เป็นแค่การตอบคำถามนะมันก็เลยแบบเหมือนจะเยอะแต่ไม่ได้เยอะนะ อ่ะดูนะคะดูดูดู เรื่องอะไรเอ่ยนะคะอุลังอุตังรู้จักไหมลิงอุลังอุตังที่มันตัวใหญ่ๆเนาะ เป็นลิงขนาดใหญ่ที่มีรูปร่างคล้ายคนตัวใหญ่เท่าคนเลยนะคะขนตามลำ
รู้จักครับ
ใช่ค่ะ
ตัวยาวสีน้ำตาลแดงนะคะ แขนก็ยาวแต่ขาสั้นนะคะแล้วก็คอเล็กเนาะใบหูก็เล็กนะคะ ตัวผู้เนี่ยเขาจะมีถุงลมนะคะขนาดใหญ่ตรงคอหอยนะคะเมื่อโตเต็มวัยส่วนแก้มเนี่ยก็จะขยายออกด้านข้างนะคะห้อยย้อยลงมานะคะชอบอยู่บนต้นไม้ตามลำพังมีนิสัยเชื่องยกเว้นตัวผู้ที่อายุมากนะคะอาหารของมันส่วนใหญ่จะเป็นพวกผลไม้ใบไม้ยอดไม้และหน่อของต้นไม้นะคะอ่ะแล้วก็มาช่วยกันตอบคำถามเนาะข้อที่หนึ่งนะคะลิงอุลังอุตังอาศัยอยู่ที่ไหนคะ
บนต้นไม้ครับ
บน
อ่ะ
บนต้นไม้ครับ
ต้นไม้ค่ะ
อ่ะวงกลม เนาะ อ่ะข้อสองนะคะข้อใดไม่ใช่อาหารของลิงอุลังอุตังใบไม้ปลาหรือยอดไม้ไม่ใช่นะคะไม่ใช่
ปลาค่ะ
ปลา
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 ค่ะ
ทำพร้อมกันเลยเนาะอันนี้น่าจะติดพร้อมกันทุกคนเนาะอ่ะแล้วมันไม่มีอะไร ไม่มีหางไม่มีขนหรือไม่มีใบหูไม่มีนะ
ใบหู
ไม่มีหางค่ะ
ไม่มีหางครับ
ไม่มีหาง
ไอ้ห่า
อ่ะขนของมันสีอะไร สีเทาน้ำตาลแดงหรือสีดำ
น้ำตาลแดงน้ำตาลแดง
น้ำตาลแดง
แดงครับ
ค่ะ
ในข้อความไม่ได้กล่าวถึงอะไรนะคะลักษณะรูปร่างของลิงเขาพูดถึงไหมนิสัยของมันนิสัยของตัวเมียนิสัยของตัวผู้เขาไม่ได้พูดถึงอะไร
พูด นิสัยของตัวเมีย
ตัวเมีย
แต่ของตัวเมีย
อ่าตัวเมียถูกต้องเพราะพูดแต่ตัวผู้เนาะ อ่ะเสร็จแล้วหนึ่งแผ่นเห็นไหมง่ายๆเนาะ ไปแล้วนะอ่ะข้อสองเออแผ่นที่สองนะคะแผ่นที่สองอันนี้เป็นเรื่องของแมวหรือเปล่าน่าจะไม่ใช่เออไม่ใช่ อ๋อแมวนะคะอุ้ยมีเพื่อนเราอยู่ อยู่ในเรื่องด้วยนะคะกันนะคะกัน การนั่งรถเก๋งสีเขียวนะคะไปเที่ยวน้ำตกเจอยุ้ยกำลังอุ้มลูกแมวยุ้ยขอไปเที่ยวด้วยการบอกยุ้ยว่าไปเที่ยวหลายคนสนุกดีเมื่อไปถึงน้ำตกทั้งสองคนก็เล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานลูกแมวของยุ้ยชื่อว่าเจ้าปุยก็เล่นน้ำตกด้วยนะคะอุ้ยแมวเล่นน้ำได้ด้วยอ่ะดูข้อหนึ่งนะคะการนั่งรถอะไรไปเที่ยวคะ รถไฟรถกระบะหรือรถยนต์
รถ
รถยนต์ครับ
รถยนต์
รถยนต์ค่ะ
รถยนต์นะคะรถเก๋งแล้วก็คือรถยนต์ อ่ะ ข้อสองเขาไปกับใคร จีนพีมหรือยุ้ย
ยุ้ยค่ะ
ยุ้ย
ยุ้ยครับ
อ่ะยุ้ย แล้วไปที่ไหนคะน้ำตกทะเลภูเขา
น้ำตก
น้ำตก
น้ำตก น้ำต
น้ำตกครับ
เจ้าปุยชื่อของอะไรคะไก่แมวหรือสุนัข
แมวค่ะ
แมว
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 ในการมาเที่ยวครั้งนี้ใครนำสัตว์เลี้ยงไปด้วยจีนยุ้ย
กัน
กันกัน
ยุ้ย
มันเป็นแมวของใคร
ยุย
ยุ้ย
มันเป็นแมว
กัน
ยุย
ของยุ้ยนะ ไม่ใช่แมวของกันนะคะเป็นยุ้ยนะคะ โอเคแผ่นต่อไป ไปอย่างรวดเร็ว นะคะ อันนี้เป็นเรื่องของนกนะคะนก กลิ้งโคงเหรอนกกลิ้งโคงบินเที่ยวในป่าโปร่งหลงเข้าโพรงนกเอี้ยงเถียงเจ้าของ อ้อยอี้เอียงอ้อยอี้เอียงส่งเสียงร้องเจ้าของเขาว่าหน้าไม่อายแม้แต่นกยังรู้ผิดรังนักปราชญ์อาจรู้พลั้งไม่แม่นหมาย หากรับ หากผิดรับผิดพอผ่อนร้ายภายหลังจงระวังอย่าพลั้งเอ่ยโอ้อันนี้มาลักษณะของกรนะคะดูซิว่าเราจะสามารถจับใจความได้ไหม นกทั้งสองเขาทะเลาะกันเพราะอะไรแย่งคู่
แย่งที่อยู่
แย่งอาหารหรือแย่งที่อยู่คะ
แย่ง
แย่งที่อยู่ค่ะ
แย่งที่อยู่ครับ
แย่งที่อยู่ถูกต้องค่ะ เนาะเพราะบอกว่านกยังรู้ผิดรังใช่ไหมคะอ่ะ อ้อยอี้เอียงคือเสียงของนกอะไรคะอันเนี้ยนกอี้เอียง
นกกิ้งโครง
นกกิ้งโครง
อ่ะนกกิ้งโคงเพราะมันเถียงใช่ไหมคะเถียงเจ้าของ กิ้งโคง อืม แล้วใครเป็นเจ้าของรังที่แท้จริง กางเขนนกเอี้ยงหรือนกกิ้งโคง
นก
เอี้ยง
อ่านก
เอี้ยง
เอี้ยง
เอี้ยงนี่นะคะนกเอี้ยง อ่าแล้วมีนกทั้งหมดกี่ชนิดคะ
สองเจ็ด
สาม
ค่ะ
สาม
สาม
ชนิด
สอง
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 สองสองใช่ไหม
ค่ะ
สองครับ
นี้
อ่ามีเอี้ยงกับอันนี้ไงกิ้งโคงเนาะ ข้อห้านะคะข้อคิดจากเรื่องนี้นะคะหนึ่งเมื่อทำผิดแล้วต้องยอมรับผิดสองของของใครใครก็หวง ข้อสามอย่าคบเพื่อนไม่ดี
กอไก่เอ๊ะ
อ่า
ขอ
ไก่
เออขอไข่ขอไข่
ไข่
ขอไข่ลูกพูดดูดีๆนี่ไงหากรับผิดรับผิดเนี่ยค่ะ ก็คือสอนว่าเมื่อทำผิดก็ต้องยอมรับผิดแต่นกตัวเนี้ยมันบินผิดรังแต่มันก็ยังไปเถียงเขาเนาะ อ่าต่อมานะคะเรื่องของแมงมุมนะคะแมงมุม เนาะอ่ะแมงมุมเป็นสัตว์จำพวกแมงนะคะ มีขาแปดขา แมงมุมออกลูกเป็นไข่ เมื่อออกจากไข่จะเป็นแมงมุมตัวเล็กมีรูปร่างเหมือนพ่อแม่แมงมุมจะมีใยใสๆอ่อนและยาวแต่เมื่อใยถูกอากาศก็จะแข็งตัวกลายเป็นเส้นใยเหนียวๆเพื่อเอาไว้ขึงดักเหยื่อและใช้เป็นที่อยู่อาศัยได้ด้วยนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะสัตว์ชนิดใดที่มีจำนวนขาเท่ากับแมงมุมคะมีแปดขาเหมือนแมงมุม ข้อหนึ่งยุง
แมงปอง
แมงวันและข้อสามแมงป่อง มันต้องเป็นแมงใช่ไหมเอออันไหนที่ว่าเป็นแมง
แมงป่องครับ
แม่ปองแมงปอง
แมงป่องเนาะอันนี้ไงแมงป่อง แมลงวันนะคะ อ่าและเหยื่อของแมงมุมน่าจะเป็นสัตว์ตัวไหนที่มันสามารถเอาใยดักได้แมลงหวี่นกหรือกระต่าย
แมลงหวี่
แล้วก็แมลงวัน
แมลงหวี่แมลงหวี่
แมลงหวี่
แมลงหวี่
แมลงหวี
สองอันนี้น่าจะไม่ได้เนาะตัวใหญ่เกิน
แมลง แมลงวีค่ะ
นะคะ
นกกับกระต่ายตัวใหญ่
แมลงวี
แมลงหวี่นะคะอ่ะเส้นใยของ
แมลงวี
แป๊บเดียวขาดเลย
แมงมุม ถ้าถูกกับสิ่งใดมันจะเหนียว น้ำอากาศหรือแสงแดด
อากาศ อากาศอากาศ
อากาศครับ
อากาศ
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 อากาศนะคะ
อากาศอากาศ
อากาศต้อง และข้อใดไม่ใช่นะคะไม่ใช่ประโยชน์ของแมงมุม ใช้เป็นอาหารใช้ดักเหยื่อหรือใช้เป็นที่อยู่ น่าจะหมาย
ใช้เป็นอาหาร
น่าจะพิมพ์
ไป
ไม่เป็น
ตกเนาะ
เป็น
อาหาร
ประโยชน์ของ
อาหาร
ใยหรือเปล่า อะไรเอ่ยใช้เป็นอาหารใช่ไหมคะ
ใช้เป็นอาหาร
ไม่เป็นอาหารค่ะ
อาหาร
และข้อสุดท้ายแมงมุมมีกี่ขา
แปดแปดค่ะ
แปดขา
แปดขานะคะเพราะเป็นแมงนะคะแมงอ่ะสุดท้ายนะคะสุดท้ายคือเรื่องกระจงน้อยนะคะกระจงก็คือนี้เนาะไม่ใช่กวางนะมันจะเป็นสายพันธุ์เดียวกับกวางแต่ว่าตัวเล็กกว่าไม่มีเขานะคะเราเรียกว่า
แปด
คืออะไรกระจงน้อย
กระจงเนาะ อ่ะ กระจงน้อยตัวหนึ่งอาศัยอยู่ในป่าริมแม่น้ำวันหนึ่งมันอยากจะข้ามฝั่งไปยังฝั่งตรงข้ามแต่ข้ามไปไม่ได้เพราะในน้ำมีจระเข้ชุกชุมมากกระจงน้อยคิดอุบายได้จึงเดินไปที่แม่น้ำและตะโกนด้วยเสียงอันดังว่าจระเข้ทั้งหลายพวกท่านมีจำนวนน้อยกว่าพวกเราน้อยจนไม่สามารถเอาลำตัวของพวกท่านทอดเป็นสะพานสำหรับเดินข้ามแม่น้ำได้เมื่อจระเข้ทั้งหลายได้ยินก็คิดว่าเจ้ากระจงน้อยตัวนี้อวดดีนักจระเข้ต้องการแสดงให้เห็นว่ากระจงน้อยเข้าใจผิดนะคะก็เลยว่ายน้ำเอาหัวชนกันนะคะ และหางต่อต่อกันเป็นสะพานข้ามแม่น้ำเนาะกระจงนะกระจงน้อยเห็นก็เลยรีบวิ่งบนหลังจระเข้แล้วก็ข้ามไปถึงแม่น้ำอีกฝั่งได้สำเร็จแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะคะอืมข้อที่หนึ่งนะคะไอ้เจ้ากระจงเนี่ยมันอยู่ที่ไหนป่าริมแม่น้ำถ้ำริมแม่น้ำหรือว่าในสวนสัตว์คะในเรื่อง
ป่าริมแม่น้ำริมแม่น้ำ
อืม
ว่าป่า
ครับ
ไปริมแม่น้ำ
ริมแม่น้ำนะคะ
ป่าริมแม่น้
ต้องค่ะแล้วมีสัตว์ชนิดใดอาศัยอยู่คะในแม่น้ำ
จระเข้
จระเข้ จระเข้
ปลาวาฬนี่ไม่ใช่เลยเนาะอ่ะข้อสามกระจงอยากจะทำอะไรนะคะข้ามกินเนื้อจระเข้
ข้ามแม่น้ำ
ข้ามแม่น้ำ
ข้ามแม่น้
เพื่อนอ่ะ ข้ามแม่น้ำ
แม่น้ำ
การกระทำของจระเข้ตรงกับข้อใดเสียใจเสียขวัญหรือเสียรู้เขาเรียกว่า
เสียรู้ค่ะ
จะรู้
อาเสียรู้ถูกต้องค่ะเสียขวัญนี่ใช้แบบตกใจเนาะการตกใจนะคะข้อห้าในเรื่องกล่าวถึงสัตว์ชนิดใดบ้างจระเข้กระต่ายกระจงกระต่ายหรือกระจงจระเข้
กระจงจระ
กระจงจระเข้
โจงจระเข
จงจระเข้อ่ะถูกต้องนะคะถูกทุกคนนะคะวันนี้ทำพร้อมกัน
กระจง้จระเข้ แป๊บนึงนะครูหนูยังไม่ได้เขียนเลย